ใช้สปอร์สีไอ้สปอร์ขาวๆอ่ะยิงใส่พื้นแล้วก็กระเด็น
อ๋อ บังได้อะ
ไม่ยิงให้ตัวเองกระเด็นออกมาเลยอะ
อ๋อ
เออกระเด็นมันเร็วกว่าไง
อ๋อ
มันเป็นทริกอะไปเจอมาที่ฝรั่งใช้
ระวังนะปั๊ม
เราไปกันดีกว่า
คัตเตอร์คัตเตอร์
ลงมอท่อ
จะมาลงตรงผมไปดิ เดี๋ยว
ใครเป็นผู้จุดเลือก
เยอะจังเลยวะ
ไข่มันแตกหมดยังหรือว่าเป็นไอ้นี่รัง
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วรังไข่มันผมเคลียร์ไปสองอันละ
อ่ะสเต็ปไป
แล้วผม
เดี๋ยวผมจะไประเบิดรังต่อ
ไป ผมไปเคลียร์อีกอัน
ไปไปวิ่งออกไป
ไปทางไหนกันนะ ผมตามใครดี โอ้โหข้างหลังมาเต็มเลยครับ วิ่งดีกว่าครับ
วิ่งออกไปเลย
วิ่งไปไข่ที่
โอ้ยเหมือนหมด ไปทางไหนกันครับย้อนกลับเหรอครับ
มาส้ม โอ้ยผมเจอร้านไข่กันนะ
อ๋อไปถล่มรัง อุ้ยอุ้ย
ปะ ตามผมเลยตามผมเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ใจเย็นใจเย็น
ผมคว้าง ผมคว้างนาปาล์มไป ขับบูม วิ่งไปไปตูน
โอ้โหตามมาเป็นพวนเลยข้างหลัง
ไปละวิ่งมา สุดไม่ได้พอฆ่าเลย ผมเรียกสะพายข้างหน้า
โดนคนข้างหลังเลย
ตามมาเต็มเลย
ฝากเก็บสะพายวิ่ง
ไม่หันกลับไปมองแล้ววิ่งอย่างเดียว
ผมมีสโมก
โอ้เป็นน้ำพาย
อย่าไปอย่าไปวิ่งมา
สะพายอยู่นี่นะ
เยี่ยมเลย เหนื่อยครับ ทำไงให้วิ่งได้นานๆครับ
อันนี้มันชุด stealth ไง
อ๋อ
มันเพิ่ม speed
ใช่
แล้วมันจะมี perk วิ่งไวด้วยแต่ผมเอามา
อ๋อ
มันเหมือน แย่งกันใช้
ไปอัพยังไงอะครับพวก perk
ประมาณ ไม่แน่ใจนะผมเล่น level up เรื่อยๆมันปลดล็อกเอง
อ๋อ
รอคัตเตอร์นะในรัง
เครื่องบินมา
มีปืนไม่ใส่ใช้แล้วทิ้ง
โอเคเสร็จแล้ว
แบบที่สวย ไปไหนต่อ
ออกออกออกเราได้ชมพูแล้วออกเลย
ไปทางไหนกัน
โอ้ไกลมาก
ทางออกหรือเปล่า
ตามมาตามมา
ครับ
อ๋อ
วิ่ง วิ่งก่อนที่มันจะ spawn เยอะกว่านี้
ต้องวิ่งกลับทางเดิมครับ
ใช่ครับ
โอ้เต็มเลย
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
อุ้ยตรงนี้มีรัง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย เกือบ
sample ออก7 อันเก็บได้ปะเก็บได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว
เก็บแล้ววิ่งเลย
โอ้โห
ไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้วิ่งหนีเลย
วิ่ง โอ้ย โอ้ไม่ได้ครับ เยอะเยอะมากเลย
หลบเร็ว เนี่ยระเบิดแม่งจะแรงก็แรงกับพวกเราเนี่ยแหละ
ทีเดียวเลยเมื่อกี้
มีโลเอาไปอยู่ เดี๋ยวเคลียร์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  มีปอมมีอะไรวางมาก
ไอ้เหี้ยแรงกับมนุษย์ไอ้เหี้ยไม่ได้แรงกับแมลง
แล้ว
เรียวกันใครตกข้างหน้าวะไปดูดีกว่า
คัตเตอร์มา
เก็บ
เหยียบ
เอาเลยครับเลย
เลยเก็บเลย เก็บเลยผมเรียกเดียวกันใหม่ก็บอกแล้ว
โอ้ โอ้ยนี่มา ตัวใหญ่มาครับ
เก็บได้ไหมซิมเพิลอ่ะ
ยังกลับไปไม่ได้แล้วเยอะมากเลยอ่ะมันมีตัวนี้มาครับ
ผมวิ่งมาละ
อ๋อได้แล้วครับ ไป
เฮ้ยกำลังวิ่งไป
อ๋อผมอยู่ตรงนี้ยิงแต่ตัวเล็กๆครับ ตัวใหญ่ยิงไม่ได้
ไปผมนั่งเก็บได้
งั้นก็ ไปเลยใช่ไหมครับ
ไปเลยไปเลย
ออกเลยออกเลย
เพราะผมไม่มีอะไรแค่ปืน
มีหาตอน จะฆ่าได้เยอะๆแม่งจะมันโดนจำกัดด้วยเซิร์ฟเวอร์
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยตามมาเต็มเลย
เฮ้ยจะตายเฮ้ยจะตาย
วิ่งก่อนครับวิ่งก่อน
เฮ้ยโหไม่นะขึ้นเป็นชมพู
โอ้โหอย่างเยอะ
รอมันแล้วเดี๋ยวค่อยวิ่งอ้อมมัน
ยิงมันเลยก็ได้นะ E4 อ่ะสู้หมดเหรอ
ลุกหมดลุกหมดลุกหมด
มีอยู่สี่ตัว
โอ้โห
เลือดผมโลด้วยผมหันไปสวนมันจิ้มผมทีเดียวตาย
โอ้ยตีแรงจัง เอ๊ะนี่เราต้องวิ่งไปไหน
ล่างสุดเลยนะ
อ๋อถึงแล้ว
มันลูกศรออกอ่ะ
เฮ้ยผมแม่งออก นึกว่าตัวบั๊กติดกันมั้งออกแล้วออกแล้ว
โอ้ยังตามมาอีกอะ
R1 ตามทันไหมน่ะ
ตรงไหน
เออใครก็ได้เอา
เร็วการสอยให้ผมเลย
เต็มไปหน่อย
เร็วการยิงต่อให้ผมเลยมันมีสองตัวเลยวะ เฮ้ยรอดละรอดละ
ตรงนี้
ฟังนะปาวิ่งละ
เฮ้ย
มันเอาไททันมาด้วย
โอ้ย โอ้ย
ผมวิ่งไปจุด drop ไปแล้ว
<laughs> โหดจริง
ตรงนี้มีระเบิดใหญ่ลากกันมาตรงนี้ได้นะ
เจอกันจุด drop
มันจะโดนแบบ
ระเบิดใหญ่ระเบิดใหญ่
โอเค
ลากมานี่ลากมานี่
ไม่โดน3 นาที อ๋อนุกนุก นี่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 มา
แต่เรานิ่งมาใกล้ๆกัน
พี่มีสเต็มไหมเดี๋ยวผมอยู่เองผมอยู่เองไปไปไป
อุ้ย
ไม่ตายก็เจอกูมามา
เพื่อนถอยมาเพื่อนถอยมา ผมจะยิงระเบิดผมจะยิงระเบิด
ปากวิ่งไปจุดดอกวัน
อ่ะเรียบร้อยเดี้ยงละ
ตายเลย
สวยสวย แถวนี้มีราไข่ว่ะ
โอ้ยตรงนี้มีรังด้วย
เนี่ยเพื่อนมันจะเป็นหินเพื่อนไอ้สีชมพูอ่ะมันจะเป็นหินหน้าตาแบบนะ
ไม่รู้เนี่ย
อ๋อ
หินขาวๆอ่ะแบบเด่นๆเลย
เนี่ย
โอ้โอ้
โอ้ย ข้างหน้าเต็มเลย
เชื่อจุดดอกก็เยอะ
ผมลงคัตเตอร์นะ ตามมา
อุ้ย <laughs>
กระตุกกันไหมเออกระตุก
นิดนึงครับ
นิดนึง
เออกระตุกนิดนึงเหมือนกันนะ
คัตเตอร์กัน โอ้โห30ตัว
<laughs>
ไปเลย
มีอีกตัวครับ
ใครกด ใครกดเรียกแยมได้กดเลย
เดี๋ยววิ่งไปกดให้
ไม่มีตัวใหญ่ใช่ไหม ใจเย็นใจเย็น
สะพายอยู่หลังนะ
เคลียร์ก่อน
มาครับ
เรียก support เอ้ยไม่ใช่ดิ supply
ไป
อยู่นี่
ได้ละได้อยู่ข้างหลังครับ
ทิ้งไว้ทิ้ง ไม่กวาดไป
โอ้ยไม่ตาย อื้อหือ เยอะจริง
ผมฟ้าหน้าปาล์ม
เริ่ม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 
สวย
หน้าฟาร์มสวย
ดับพันหมอดฆ่าไป
ไอ้ตัวใหญ่มันมาแล้วเหรอ
มาอีกแล้วเหรอ
อะไรตัวอะไร
อ่ะต้อนรับมันหน่อย
ยิงขา
อุ้ยไข่ปลาอะไรไกลจังเลย500 กิโลเลยเหรอ
เออฮาเลยก็ระเบิดแม่ง แล้วแม่งทีอย่างเงี้ยตายน้อยนะ
โอ้
มาแล้ว
อุ๊ยอะไรแดง
เก็บของมาเข้ามา ปะปะปะ
Pelican 1 preparing to depart. Shuttle launch in 20 seconds. Extraction complete.
ๆโอ้โหยังมาอีก อ่ะ
Pelican 1 beginning ascent.
อันนี้คือยากสุดแล้วเหรอครับ
อย่างเลยครับ ระดับ7ครับ Suicide Mission แล้วเนี่ย
โอ้ว่ายากกว่าเมื่อกี้
ยากสุดอะ ระดับ9อะลงไปถึง ตัวยักษ์ตัวบอสออกมาสองสามตัว
โอ้โห อย่างนี้ต้องอัพไอ้นี่เยอะๆใช่ไหมครับไอ้เครื่องบิน ยิงบอส
อืม อัพพวก Eagle อะเยอะๆ เอา Eagle นำก็ได้หลักๆที่ต้องอัพคือ Eagle นะ Eagle ผมว่ามันดี
ปะเดี๋ยวผมลองอัพขั้นสามดูดิได้อะไร airstrike ลงรัว
โอ้ ยังได้ตังค์เยอะอยู่เลยนะครับเนี่ยนี่ยังคูณอยู่เหรอครับ
ๆน่าจะคูณอยู่มั้ง
อ๋อ ผมเมื่อวานไม่ได้มาเล่น ผมนึกว่าหมดไปแล้ว